สวัสดีหน่อยครับแม่หน่อย
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผม
แล้วแม่หน่อย
จ้า
อืม
คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดการลงทุนมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พุ่มปู่แสนคำเด้อค่ะเด้อมื้อนี้
อืม พี่น้องเห็นชัดบ่
ชัดไหม
อืม
ปากกาพี่เพื่อนแล้วเนี่ย
เนาะ เอาคือยินข่าวว่าห้องจนเสียงหลง
ห้องจุดเสียงลง
จ้า
บ่แม่
62
จ้า
62
ถ้าไม่เป็นงวดก้อนนี่ให้ 3
เป็น
ค่ะ
ตัว
จังไดที่ไปที่มา62ว่าให้ฟังเนี่ยเป็นหยังบาดนี่
บอก 62ก่อนแม่
กะ
เนาะ
ความเดินตอนที่แล้วนะคะเนาะ
ค่ะ
อ่า
เก็บตกของวันที่
ที่16
16ค่ะ
ครับผม
ก็คือมาขอเลขน้ำปู่แสนคำแล้วให้ได้เด้อว่าซั่นมันก็ได้
อ่า ครับผม
0677แม่นบ่ ก็เลยเอาไปเสี่ยง
อืม เอาไปเสี่ยง
อ่า
ค่ะไปเสี่ยงบัดนี้ก็เลยให้ฝันดีเด้อปู่ว่าซั่นเอาทั้งบนทั้งล่างพุ่นละว่าซั่น
อื
คันวิ่งน่ะมันก็แม่นอีหลีบัดนี้ก็เลย
ม
อืม
ฝันว่าบัดนี้ฝันว่า ได้เนื้อกองเต็มเฮือน
พาดโถ
บ้านเลขที่แม่ก็125นะ
อ
อื
ม
แม่ก็เลยเอา25รถนะ25
ืม
26ก็ขึ้นเพราะว่า
อ่า
ย่างขึ้นทั้งเทิงทั้งใต้สินะเป็นบนหั่นนะ
โอ
ย่าง้ขึ้นเฮือน
ก็สิขึ้น ค่ะ
โอ้
เนื้อมันอยู่เทิงเฮือนก็เลยคิดเป็นว่าเป็นบนหั่นนะ
อ่า
จ้ะ
อืม
ก็เลยเอาเลย26เลยบ่กลับกลับหน่อย
อืม
อ่ากลับหน่อยๆ
ๆ <laughs> ค่ะ
2662
ค่ะ
ฝันว่าได้เนื้อเต็มเฮือน
ค่ะเนื้อเต็มเฮือน
ป้าโทษป้าโทษ
แล้วก็แม่ก็แพงอีกแม่บ่ให้ไผอีก
อ
เออื
ม
แม่บ่บอกไผอีกบ่
โอ้
เอิ้นคนมากินคันคนมากินนี่มันสิแพงเนื้อรถหั่นนะ
โอ้
พอพวกที่มานํกันนี่ก็แม่ก็บ่บอกไผอีกหั่นนะ
ป้า ป้าโทษป้าโทษ
เพราะในความฝันก็ขี้ที่อีหลี
ป้าดในฝันไงบ่แบ่งปันพวนอยู่ตัวนี้
บ่ปันเลยหั่นนะ
โอ้ก็เลยซุ่มเอาเลยอย่างจังเลย
ก็เลยซุ่มเอาบัดนี้ก็ไปหาหมอ
อ่ะ
ค่ะ
ก็ไปเห็นลอตเตอรี่ก็ได้ไปจับหั่นละ
เออ
อื
62 หั่นละ
ม
โอ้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 
ก็ได้พอได้ นี่ละจ้า
อืมพี่น้องเอ้ย
ที่ไปที่มาก็ได้
อืม
ที่ไปที่มาเด้อ
ค่ะ
เนาะโอ้เอาสำหรับงวดนี้บานนี้
ค่ะงวดนี้ก็ ฝันคือกันฝันว่าให้เพิ่นสิให้
อ่ะ ฮะ
เอาความเดินตอนที่แรกเนาะฝันเนาะ
อ่ะ
อืมผัน
อ่ะ
ฝันว่า
โอ้
มวนกับแม่ไข่นี่แหละกับนี่แหละมวนทั้ง
อ่า ผู้เพิ่น
ทีมงานทีมงาน
ห้านทั้งหยังค่ะทีมงานที่มาขอน้ำกันนี่แหละพวกแม่ดวงแม่หยังนี่แหละ
อ่า ครับ
แม่กับฟ้อนอยู่ทั้งใต้กับแม่ดวง
อ่ะ
อืม
แม่ไข่สิอยู่ทั้งห้านแม่ว่ายังได้เลขก็เป็นบุญหั่นนะ
โอ
26ก็สิ้เอา26แห้งนะ
อ่า
อืม
วันนี้โดนเตือนเป็นพ่อเหล็กขี่รถมา
อ่า
เลขรถพ่อเหล็กน่ะ3308แม่ก็เต็งแต่3308
เออแม่นขั้นนั้นเนาะ
สาม
ค่ะขั้นคิตตี้หั่นน่ะ
โอ้ 308
เออมันมี 30
ค่ะ
โอ
แม่หันบ่เอา
อืม
้
อืม
เพราะว่าเลขตัวนี้มันออกซะเหลือเกินพ่อสอเกิดที่พ่อป่วยกะ
อ่า
2503
อ่า
อ่า
2503มันน่ะ
อ่า
503
โอ
อืมเต็มๆเล้ยนะแม่เนาะ
ก็เต็มๆเลยหั่น
นี่แหละ
สามตัว
นะ
ที่ไปที่มา
สามตัวเลยหั่นนะที่ไปที่มาของเลขบนว่าเฮาสร้างภาพสร้างหยัง
ครับผม
มันมีที่มาที่ไป
โอ้
อ่า
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็โอ้ยรถมหาเฮงกะแม่น
อืม
อ่า
หัวหมูเฮากะแม่น
หัวหมูแมวเฝ้าอยู่หั่นเนาะ
แมวเป่ามันก็บ่กินแมวตัวนั้นก็พุ่น
หา 530ตึงๆเลย
เตรียมที่ค่ะเดี๋ยวเนาะ
ค่ะ
อ่า
ตัวนั้นเนาะโอ
ค่ะ
โอ้
เพราะว่างวดนี้ก็สิ
้
อื
นี่แหละมันสิออกวันที่ 31
ม ครับผม
31
กคเนาะ
ค่ะ
เอามาติดตามรับชมรับฟัง งวดนี้บาดนี้พี่น้องงวดประจำวันที่31 กรกฎาคมเนาะส่งไข่เข้าพรรษา
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
งวดที่ผ่านมา เนาะ2662
ค่ะ
ได้เนื้อเต็มเฮียนมาสั่นเลยพี่น้องลุมเอาว่าสั่นเนาะ
อืม บ่บอกไผความดิ
บ่บอกไผพร้อม
บ่บอกไผพร้อม
แต่ว่างวดนี้มาแล้วบาดนี้
งวดนี้มาแล้วก็
มาจุดธูปขอปู่แสนคำเช่นเคย
ค่ะ ค่ะ อ้าวเบิ่งดู
อืม
เฮ้อ
เขียนไว้ทาโลด
มือเขียนทำไมหารถเอ้า
จับคู่ไว้หาเลย
เอ้า
เออไปเลยเนาะแม่ไปต่อเนาะ
ค่ะ
<laughs> เพิ่นจะเขียนดิ
เอานี่แหละงวดที่ผ่านมา62 เนาะ6226เนาะงวดนี้
เออ ค่ะ
สิเป็นจังได
641
641
641
ค่ะ มันก็สิเป็น64
อืม
โอ้
46
64 46
41
อืม
14
อืม
ยังอีกเก็บบัดนี้อีกอันนึง
อืม
61
16 61
ตัวเก้านี่บ่แม่
ค่ะ
อืม
ย่านบ่เอาอยู่ติ
เออเอาเดี๋ยวจะ
อืม
<laughs> นี่แหละแต่ตัวมักๆคือ4114โลดนะมันหลงเขียนไปแล้วไหม
โอ
โอ้มันจับ้กูให้ไว้เลย
ค่ะ ตั้งแต่บ่ทันได้นั่นเลย
โอ
จักมันอีหยังมาโดนจิตโด้นใจให้เขียนนี่แหละคันมันมักเด้อ
ต้องมีอะไรสักอย่าง
แต่ว่าแม่ขอไปเสี่ยงซะเกินมื้อแลง
อืม
เสี่ยงอีกมันสิเป็นจังไดมันสิม่วนสิได้ป้อนได้หยังบ่จังซี่นะค่ะ
อื ม
เอาที่แน่ๆเมื่อนี้จุดธูปปู่แสนคำได้ตัว
ค่ะ
อืม
ไหนก็แม่
641ค่ะ
641
ค่ะ
เห็นบ่พี่น้องชัดบ่
โอ้ เนาะชัดเจนบ่พี่น้อง
ไปอยากไปเที่ยวต่างประเทศก็เชิญเลยค่ะเด้
อ
อ่า
อ
ืม
เอาในไลฟ์สดตอนเย็นนี้มีแนวทางลาวพัฒนา
อืม
นะ จุดวันนี้วันพุธ นะ641 146
อืม
ในไลฟ์สดพี่น้อง
เอาในไลฟ์สดเนาะ
ค่ะ
ก็คือ มื้อเลี้ยง
อืม
เพราะว่าทางช่องได้มาเฮ็ดแนวทางลาวพัฒนาแล้วเด้พี่น้องเอ้ย
เออ
เนาะเอาผู้ใดอยากเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมัน
อ่า
น้ำปู่แสนคำนี่ก็
ซูมหน่อยค่ะชัดไหมพี่จอยเห็นป่ะพี่จอย
เอาไป เสี่ยงน้ำกัน
อืม
เนาะ อืม
บ่เนี่ยที่ วันจันทร์ที่ผ่านมาเต็งไว้คักเลยตัวนี้
อ่า
อืม
โอ้ขันว่าตัวนี้เนาะ นอนทับไปแล้วว่าสันเถอะ
อืม อื
<laughs>
<laughs> น้องหมา
ม
อือฮะ
เอง
เออ
ชัดไหมพี่น้อง
ชัดบ่ครับ
แต่ว่าได้หนีแม่มักยังก็
มัก41ค่ะ
โอ
โอ้
41 นี่มักเลขใหญ่เด้อค่ะเด้อ
้
อ่า
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยค่ะ
แนวทางรัฐบาลไทย
ค่ะ
อ่า
ค่ะชัดพี่จอยค่ะ
อืม
จ้ะ
ให้เฮงนะคะพี่จอย
อืม
จ้ะ
เอากับติดตามตลอด FC อืม
อื ม
แต่ว่ากับมักอีหลีน่ะ41ว่ามันสิ
โอ้
แท้เอาว่าพุ่นละเดี๋ยวแม่ไปเสี่ยงกันไปฝันอีกก็สิ
เอา
อืม
บอกว่า
ตัวเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงกัน
ค่ะไปเสี่ยงก่อนว่า
เพราะว่าเพิ่งจุด
ค่ะเพิ่งจุด
อืม
อืม
แล้วก็แนวเสื้อไผ่ก็มีอีกแต่ว่าก็เอาไว้งวดหน้าซะ
เฮ้
โอ
เอาอีหยังล่ะ
้
ต้นกล้วยอยู่เฮือนต้นเดียวมี2
โอ้
ปีเลย
ต้นเดียวมี 2 ปี
อ้า ว
จ้ะ กับบ้านเลขที่ก็125คือเก่าละหลังเดียวกันนี่ละ
อื
เพิ่งออกบ่แม่
ม
ค่ะเพิ่งออก
อืม
เบิ่งมือบ้านเนี่ย
ป้าหัวตัวเองบ่บ้าน
เบิ่งหมู่บ้านนี่ก็ว่าสิใครก็สิให้เกียบกับมาหาเฮงล่ะมาเบิ่งมา
อืม โอ้
เป็นแนวทางต่อไปให้พี่น้อ้งเฮา
โอ
กล้วยต้นเดียวออก
2 ปีค่ะ
ปี สองปี
ค่ะ
แม่เมืองดีแล้วบ่
เบิ่งดีแล้วแม่ใครก็เบิ่งแล้ว
เบิ่งคักแล้วบ่แม่
บ่เชื่อก็เข้าไปเบิ่งเก็บก็
ป้าตัว
อืม
บ่หาเฮงก็ได้
โอ
อืม
มันก็บ่ไกลดอกบ้านก็ได้อยู่
้
อืม
ใกล้ๆนี่ล่ะ
ออก
ออกกี่บ้านเลขที่เขาได้แม่
ปีสองปี
ค่ะ125ค่ะ
125
บ้านเลขที่แม่นี่ล่ะ
อ่าออกกล้วย2 ปี
ค่ะ
สองปีพร้อม
2 ปีพร้อมต้นเดียวเนี่ย
อืมต้นเดียว
ต้นเดียวมี2 ปีเลยขึ้นคู่กันเลยจังซี่
โอ้
เนี่ย
ต้นสมบูรณ์ดีป่ะแม่
สมบูรณ์ดี
โอ
แต่ว่า
้
หนูอันปีแรกมันก็ออกเป็นเครือมันก็หน่วยมันก็บ่ทันได้หล่นอยู่
ครับ
เป็นหน่วยสุกก็มีนะเป็นกล้วยเขาเอิ้นว่ากล้วยหยังแม่ก็บ่ฮู้จัก
อื ม
อ๋อ
อื
กล้วย
ม
โอ
อีหยังนะกล้วยวาสนาล่ะไป
้
หึ
เออเอากล้วยโชคกล้วยลาภ
กล้วยโซกกล้วยลาบกล้วยโซกกล้วย
ประมาณนั่นแหละเออ
หัวหัวแต่เห็นพร้อม
มันหั่นล่ะ เขาก็เห็นหมู่บ้านนี่
อืม
เพราะว่าไปเก็บดอกไม้นี่แหละว่าสิมาหาปู่แสน
อืม
อ่ะ
คำนี่แหละก็เลยเดี๋ยวเห็นว่าสนุก
ครับ
โอ
เลย้มีแนวเสื้อไผ่มาหาเฮงล่ะ
โอ้สองมาแล้วพี่น้อง
โอ้แต่ว่าบ่ทันได้ทับการขอโศกขอหมันหยัง
จ้า บ่ทันได้ขอจักเทื่อ
อืม
หัวแต่เห็นว่านนี่ติ
เขาก็เห็นค่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ก็คิดว่าตัวเองก็สิมีสุขมีลาภจักหน่อยเพราะว่าพ่อก็ป่วยแม่นบ่เฮาก็มีแต่แนว
ค่ะ
อืม
เสียใจมีแต่แนวอีหยังเข้ามา
อ่า
อืมค่ะ
บัดนี้รับโชคหน่อยๆซ้ำนี่ก็เอาเพราะเฮาได้มีแนวทาง
อ่า อ่า
อืม
พอได้เฮามีมือมีตีนต่อไปมันรอดพื้นก็สร้าง
ถือ
ค่ะแม่โอ้
ถือว่า ถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้ว
ค่ะเทื่อฟาดเคราะห์
อืม
ถือว่าพ่อพ้นป่วยหนักเลยว่าหั่น
ค่ะโอ้ยก็ป่วยหนักบ่มี
เนาะ
เนาะ
ผู้รอดจักคน
อ่า
อืมช่องก็
ห้องนั่นน่ะ5 คนรอดแต่เราผู้เดียว
เอานอนอยู่นำกันหั่น
อืม
นอนอยู่นำกันน่ะเป็นฮีทสโตรกคือกันนี่ล่ะ
อืม
โอ
ค่ะแม่โอ
้ โลกพี่น้องเอ้ยอันตรายเด้อเลขโรคลมแดดนี่แหละ
้ เนาะช่วงร้อนๆเนาะแม่เนาะ
ว่าฮ้อนๆคัก
ช่วงร้อนๆ
พยายามเด้อพยายามเด้อผู้ใดก็ได้
แล้วก็เป็นแต่วันที่17 มิถุนาเนาะไม่ใช่นะ
ค่ะ
เมษาพฤษภา17
พ่อเพิ่น
ซักผ้า
พฤษภาที่เราป่วยน่ะ
แดดฮ้อนๆพ่อเพิ่นนั่นตากแดดคัก
อืม อืม
ในหาคนนั่นเหลือผู้เดียว
เหลือผู้เดียวแต่เราเนี่ยปาฏิหาริย์เลยคนหมดโรงพยาบาลเขาก็เลยหืด
ปา ดโธ่
อื
อืมๆเอา
ม
คือคนตายแล้วฟื้นขึ้นมาแล้วเราก็
ตัวเนาะ
อืม
ทบทวนบ่ได้ว่าเราเป็นจังใดมาจังใด
ถ้าเป็นหยัง โอ
อืมๆ
้
บ่ไผฮู้เพราะว่าแม่น้ำออกมามันคุมกลัวแล้วนะ
อ่า
อาๆโอ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่น้ำออกมาหน้าน่ะ ก็เห็นนอนแล้วก็เอาขึ้นรถนั่นไปเลย
อืมๆแต่ว่า
อืม
ขึ้นมาแล้ว
ค่ะขึ้นมาแล้ว
เนาะ
ต้นไปเกี่ยวหญ้าแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ไปเกี่ยวหญ้าได้แล้ว
ขึ้นไปเกี่ยว
หรือจะได้โชคได้หมานพร้อมเนาะแม่เนาะ
เออ
ค่ะ
โอ
ถือว่าเป็น้ฟาดเคราะห์ซะ
ค่ะ
ถือว่าได้บุญใหญ่แล้วบัดนี้
จ้าเป็นบุญใหญ่แล้ว
อืมอืม
อ๋อ
ได้ก็ได้ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
อืม
ให้มีแต่โชคแตะหมานเด้อ
เนาะเกียบกับมหาเฮงก็ได้จ้า
อืม
ปู่เด้อ
อืมเอาที่เนี่ยงวดนี้ตัวไหนก็อันปู่แสนคำแม่
ค่ะ
ค่ะ
ปู่แสนคำกะ
ค่ะยกอีกครั้งหนึ่งก่อนแม่
นะ
อีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ
ท้ายคลิป
อืม
อืม
กระจุดมือนี้กับมือสันวันดีเนาะค่ะเนาะ
อ่า
อืม
641ค่ะ
อ่า
641
แต่ว่าความชอบของแม่นี่คือ41เลย
อืม อืม
เดี๋ยวนี้แต่ว่าพ่อได้ฝันมือแรงขอฝันก่อนก็สิ
ครับผม
อันนี้คือจุดต่องวดเนาะแม่เนาะ
บอกอีกเทื่อนึงค่ะ จุดต่องวดค่ะ
อื ม
มันใกล้ๆมือกันค่อยเก็บตัวค่อยโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึงค่ะ
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็สิหาแนวทางไปเรื่อยๆแหล้วเพราะว่าอยู่บ้านเลขที่แม่หันบ้านเลขที่แม่น่ะ125มีต้นกล้วยต้นหนึ่งออก2 ปี
เออ อ่า ออก2 ปี
ค่ะ
โอ้เอาจังไงยังรอติดตาม
รอติดตามเด้อค่ะเด้อทางใดก็สิให้เยียบกับมาแห้งนี่แหละติดตาม
โอ้เอา ค่ะเฮงปังรวยค่ะ
ครับ
จ้าสาธุ
สวัสดี
ผม
สาธุค่ะ
ค่ะ
เอาจะสั่นละพี่น้องเนาะ
อืม
ก็คลิป